มีดีที่ชายแดนใต้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพาราพืชเศรษฐกิจหลักที่มีการปลูกกันมากในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาค่ะ และหนึ่งในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสวนยางพาราก็คืออาชีพการกรีดยางซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพาราในรูปแบบต่างๆกลุ่มเกษตรกรทำสวนทานน้ำทิพย์ในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นหนึ่งในตัวอย่างของกลุ่มเกษตรกรที่มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพาราสู่การส่งออกตลาดต่างประเทศได้อย่างน่าสนใจค่ะ
ณปัจจุบันเราก็แปรรูปเป็นยางแท่งเบอร์ 20 เพิ่มมูลค่าแล้วทำในราคาที่ดีกว่ายางธรรมชาติ เพราะเป็นยางกำเปาภาษีเขา 0% นำเข้าไปประเทศจีน การทำตลาดตรงนี้นะเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราของประเทศไทยได้ ยางธรรมชาติที่เอาไปแปรรูปส่วนใหญ่ก็ขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยางล้อรถยนต์บ้างแทรกเตอร์บ้างยางผลิตภัณฑ์ยางอื่นๆตัวอื่นๆก็ใช้ได้
น้ำยางพาราจากเกษตรกรยังเดินทางไปสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่สร้างมูลค่าเพิ่มในทุกๆขั้นตอนเลยล่ะค่ะ
ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้ขายน้ำยางในราคาที่สูงขึ้น เพื่อจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตอนแรกก็เป็นมะเฟืองมหัศจรรย์เป็นลูกบอลยางที่ใส่ในเครื่องซักผ้า เพื่อลดภาวะการผ้าของถังในถังซักทำให้ผ้าสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีหมอนยางพารายางดึงสตอแดนใต้ เป็นยางออกกำลังกาย แผ่นยางปูพื้นทั่วไป ตอนนี้มีแนวคิดว่าในเมื่อเรารับซื้อน้ำยางสดจากคนในชุมชน เราก็นำน้ำยางสดนั้นมาทำเป็นยางทริมมิ่ง เพื่อจะเคลือบกับผ้าแล้วมาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นเป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่เคลือบผ้าโดยยางพารา
นับตั้งแต่เริ่มกรีดให้น้ำยางหยดแรกยางพาราแต่ละต้นยังสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นจนกระทั่งหมดอายุการกรีดไม้ยางพาราที่ได้จากการตัดโค่นเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูกใหม่ยังสร้างเม็ดเงินจากการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ยางพาราได้อย่างต่อเนื่อง
ไม้ยางพาราเนี่ยได้เอามาใช้ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือหลังจากปลูกก็มีการกรีดเป็นเวลา 15 ปี หลังจากกรีดก็โค่นต้น พอโค่นต้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาต้นลำต้นเนี่ยที่มีขนาดเอามาเลื่อย แล้วก็มาประกอบเป็นไม้ยางพารา เนื่องจากไม้ยางพาราเนี่ยมีความแข็งเท่ากับเนื้อไม้สัก แล้วก็มีสีที่ขาวเหลืองสีสะอาดตา ซึ่งก็เป็นไปตามเทรนด์ของเฟอร์นิเจอร์ในโลกนี้ที่ใช้ แล้วประกอบกับไม้ยางพาราเนี่ยมีสามารถที่จะไปขึ้นรูปทำชิ้นงานได้ตามรูปร่างที่สวยงาม แล้วก็มีกรรมวิธีในการอัดน้ำยาและอบแห้ง ให้สามารถที่จะป้องกันพวกแมลงปลวกก็ดีมอดก็ดีเสร็จแล้วก็มีการกระบวนการก็คืออบให้แห้งทำให้ไม่เกิดการบิดงอ แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกใจทั้งจะเป็นทางยุโรปหรือเป็นในทางเอเชียทางประเทศจีน หรือว่าประเทศญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นพวกตะวันออกกลางก็มีการนิยมใช้ไม้ยางพาราเนี่ยกันอย่างแพร่หลายครับหรือว่าเป็นไม้ตกแต่งภายในบ้านเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็จะเป็นพวกที่เกี่ยวกับชั้นวางทีวีโต๊ะกินข้าว หรือว่าเครื่องครัว
หากว่าคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้ยางพาราแล้วละก็ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้จากลิงก์ข้อมูลการติดต่อที่ระบุไว้ในคลิปโพสต์นี้ได้เลยค่ะ สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส